โอ้
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตลอดที่ไหนที่นั่น
ไม่เป็นไร
ซูมเลยอ่ะซูมเลยอ่ะ อันนี้คือลองหมายก่อนอ่ะ
ที่ไหนที่นั่น
นี่ของเขาแบบต้องเดินนำหน้าตลอดอ่ะ
ต้องลองหมายก่อน
มีภาวะของความเป็นผู้นำไง
ใช่อ๋อ ดีมัน
ใช่จะได้รู้ว่าตรงนี้มีหลุมนะเราต้องตกให้ดูด้วย
ดีมัน
เนี่ย
ดีมันซึดดีมันซึด
เออ
ปล่อยแม่งดึงเลย
เหยื่อหายไปแล้วอ่ะ
กลัวมันแม่งแรง โอ้โหไม่อยู่อีกเฮ้ยอยู่นั่นโอ้โห
โอ้โห ไม่ส่งลึกๆหน่อยอ่ะ
ลึกเปล่า โอ้โหไม่อยู่กับสองตัวไปแล้ว ตกลายครับ CZ ตัวนี้โอเคครับเราที่ทางแล้ว
อ่ะ
ยุง
โอ้โห
นั่นโอ้โหอะไรล่ะนะ เกิดจากอะไรล่ะหรือว่ามันไอตัวที่มันโดนเบ็ดเมื่อกี้นี่
เออน่าจะใช่ว่ะ คุณจะสะบัดเหยื่อออกแล้วมันไม่ยอมออกอ่ะ มันต้องมากัดกูอีกรอบนึง ถึงจะแกะออกได้
โดน โดนไม่โดนโดนไหม เอาโดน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 ล้างแล้วล้างแล้วมั้ง โดนอย่างนี้ก็ต้องโดนแล้วแหละอย่างนี้โอ้โหใหญ่ ใหญ่ ใหญ่เลยตัวเนี้ย ใหญ่เลยครับตัวนี้ โล turn แน่นอนให้มันหลุดซะก่อนนะครับโล turn แน่นอน ดูนะครับ โล turn แน่นอน หลุดซะก่อนครับโล turn แน่นอน โล turn แน่นอน turn แน่นอน โล turn แน่นอนโอ้โห
โหใหญ่มากอ่ะ
โลครึ่งนี้แน่นอน2 โลครับตัวนี้ ดูใกล้ๆครับ วัดดูงี้ดีกว่า วัดดูกับฝ่ามือเนาะ
เออฝ่ามือดีกว่า
ฝ่ามือดีกว่า ฝ่ามือครับ ฝ่ามือฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาวางกับปลาวางกับพื้นดิเออ
นี่ครับ ฝ่ามือครับ หัวเต็มสี่มือครับ
ดูนะคะ
หัวเต็มสี่มือเลยตัวนี้ครับ
สี่มือนะคะ
2 กิโลได้เลยครับตัวนี้
ใหญ่มาก
สุดยอดครับ ดึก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  อาร์มันโด CZ ครับโอ้หลุดไป ของตัวครับ นี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับตัวนี้2 กิโลครับตัวนี้
ลงของเลย
จะลงคอครับ จะเลยครับลงคอเลือดพังเลยฮะ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็กัด ไล่ตลอดเลยแต่ไม่กัด ตรงเนี้ย ไล่ตลอดเลยแต่ไม่กัดไล่วุบวับวุบวับแต่ไม่กัด เมื่อไหร่เห็นปะ ขยับไล่ตลอดแต่ไม่กัดเนี่ย
จะเอาไม่เอา
จะเอาไม่เอาเอาไม่เอาอยู่เนี่ย เอาไม่เอาไม่เอาอับ
แต่ก็เหมือนตัวเมื่อกี้ใช่ไหมกว่าจะกัดได้กัดเสือกกัดไม่โดนอีก
แล้วแม่งแบบถ้าเกิดว่ามันกัดแล้วแบบมันเหมือนปลาป่าปกติอ่ะแบบว่ากัดแล้วตีที่สองมันก็จะตีแล้วกัดไล่อย่างเงี้ยเราก็โอเคนะตอนนี้แม่งคอกัดปุ๊บแล้วมัน ไม่ซ้ำไง
ตัวเดียว
แต่มืดอยู่แล้วยังไม่ได้สักตัวเลยไม่ได้ตัวเดียวเลย มันก็ไม่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนี่ ไม่กระทงเหยื่อมั้งเลย
อีกอะ
<laughs> เย็นสิพี่ใจเย็นใจเย็น
อะไร
อีกตัวเดียวพี่ก็อีกตัวเดียวปิดคลิปไปเนี่ย ผมก็เลยหาอีกตัวเหมือนกันนะ เอาละ เจอไหมเธอ โอ้ ติดสมใจครับอยู่หรือเปล่าอยู่ครับ CZ
อือหือ กัดอยู่นาน
CZ เต็มคอครับตัวนี้ งามครับบับ
โอ้ยมิดไปเลยอ่ะ
หายไปเลย CZ สีชมพูครับตัวนี้ สีชมพู สีชมพู สีชมพูครับ
ลงคอไปเลย
ลงคอไปเลย อย่าไซส์สักครึ่งโลได้ครับตัวนี้ สุดยอดครับอาร์มันโด CZ ครับ เยี่ยมถ่ายรูปครับ
อืม
โอ้ใหญ่เลยครับตัวนี้ ดึงปื๊ดเลยครับ ใหญ่ผักหรือเปล่า อาร์มันโด CZ ครับตัวนี้ CZ ครับโอ้โห เต็มคำครับ ลากเต็มปื้ด เข้าเต็มแก้มเลยครับตัวนี้ ออกมาจากชายกอผัก แล้วก็ซัดเลยครับ สายดุกดิกดุกดิกครับอาร์มันโด CZ ครับ สุดยอดครับ สีชมพูแกงไหนเขียว ถ่ายรูปครับ